สวัสดีครับ ผมตี๋เบนซินนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องอุปกรณ์เราเตอร์ อ่า เราเตอร์บอร์ดนะครับ ยี่ห้อ Mikrotik นะครับ เป็น Cloud Switch Series นะครับ รหัสก็เป็น ตัว CRS สองสองหก ขีด สองสี่ จี ขีด สอง เอส บวก RM นะครับ ก็อุปกรณ์ตัวนี้ ก็จะเป็นสวิตช์ Cloud Switch นะครับ เดี๋ยวมาดูกันข้างในกันนะครับว่า เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับว่าจะมีอุปกรณ์อะไรให้มาบ้างนะครับ มาแกะกล่องกันเลยครับผม อันนี้เป็นกล่อง ที่มานะครับ เป็นแพ็กเกจ มาอย่างดีนะครับ โอเค มาแกะดูกันเลยว่ามีอะไรด้านใน อ่า อันดับแรกก็เจอนี่เลยครับ Cloud Switch เหมือน Setup Guide นะครับ เป็นการติดตั้งแนะนำแผ่นกระดาษนะครับ เหมือนคู่มือนะครับ หนึ่งแผ่น แล้วก็ ทางนี้ฝั่งทางนี้ก็จะมีตัวยึดแหลกนะครับ ตัวยึดแหลก ตัวยึดแหลกก็มี มีเป็นแบบ สีขาวนะครับ อันนี้จะเป็นที่รองนะครับ ที่รองตัวอุปกรณ์นะครับ สามารถแกะแล้วก็ไปแปะได้นะครับ แล้วก็มีน็อตให้ มีน็อตสำหรับ ใส่ หูนะครับ น็อตใส่หู ของตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวยึด ตัวอุปกรณ์กับตู้แหลกนะครับ แล้วก็ใช้น็อต หมุนเข้าไปนะครับ โอเค แล้วก็ จะมี เป็นอะแดปเตอร์นะครับ นี่แบบนี้ครับ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ของตัวอุปกรณ์นะครับ ก็ power supply นะครับ input ไฟ หนึ่งร้อยขีดสองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ไฟจะออก อ่า output ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมแปร์นะครับ ก็ หัวด้านหนึ่งจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็อันนี้เป็นที่เสียบกับไฟนะครับ แล้วก็มีแปะเป็น Mikrotik นะครับ แล้วก็มาดูพระพระเอกของเราในวันนี้นะครับ จะเป็นตัวนี้เลย นี่ แกะเลยดีกว่า โอ้ น้ำหนักนี่ค่อนข้างเบามากเลยนะครับ แต่ว่า อัดแน่นไปด้วยคุณภาพนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ เป็นสวิตช์แบบ อ่า ยี่สิบสี่ พอร์ตนะครับ ยี่สิบสี่ พอร์ต เป็นกิกะบิตหมดนะครับ ตั้งแต่พอร์ตที่หนึ่งจนถึงพอร์ต ยี่สิบสี่ เนี่ยจะเป็นพอร์ตกิกะบิตหมดนะครับ แล้วก็ จะมีช่องคอนโซลนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นช่องคอนโซลนะครับ คอนโซล แล้วก็มีปุ่ม อ่า เอาไว้ให้รีเซ็ต จะอยู่ตรง ติดกับ อ่า ช่องคอนโซลนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็น ช่องรีเซ็ตนะครับ อันนี้เป็นช่องคอนโซลเอาไว้ ต่อนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น ช่อง พี โอ อี in นะครับ ช่องนี้นะครับ ทีนี้ ลักษณะของพอร์ตนะครับ พอร์ตมันจะมีหมายเลขบอกนะครับ พอร์ตที่หนึ่งจะอยู่ตรงด้านล่างนะครับ พอร์ตที่สองจะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆครับ พอร์ตสามจะอยู่ด้านล่างครับ พอร์ตสี่จะอยู่ด้านบน ก็ไล่ไปจนถึง ยี่สิบสี่ พอร์ตนะครับ แล้วก็ หัวใจหลักนะครับของรุ่นนี้ก็จะอยู่ที่พอร์ต เอส เอฟ พี นะครับ เอส เอฟ พี ตัวนี้จะเป็นพอร์ต เอส เอฟ พี บวกนะครับ ก็คือ จะรองรับ ในระดับ สิบ จิกนะครับ อันนี้ สิบ จิกนะครับ เราก็ซื้อโมดูลมาใส่นะครับ สิบ จิกนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เรามีมาให้เราสองพอร์ตด้วยนะครับ อนาคตก็ถ้าใคร จะปรับเปลี่ยน ระบบนะครับ ก็สามารถรองรับระบบไฟเบอร์ที่ วิ่งด้วยความเร็ว สิบ จิกได้นะครับ แล้วก็ ส่วนอีกส่วนหนึ่งจะเป็นหน้า แอล ซี ดี นะครับ ตรงนี้ เอาไว้แสดงผลในการทำงานของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ทางด้านนี้จะเป็นสกรีนนะครับ สกรีนบอกว่า Cloud Router Switch แล้วก็บอกยี่ห้อ อ่า โทษทีนะครับ บอก บอกรุ่นของสวิตช์ตัวนี้นะครับ เป็นแบบ อ่า ตัวหนังสือสีดำนะครับ ทีนี้ ด้านบนนะครับ ด้านบนของ Switch นะครับ ก็จะสกรีนแบบนูนนะครับ อันนี้สกรีนแบบนูน เป็น ยี่ห้อนะครับ Mikrotik Cloud Switch Series นะครับ นี่ครับ ของแท้ต้องนูนๆนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างตรงนี้จะเป็น ที่ยึดสำหรับหูนะครับ นี่ครับ เอาหูมาใส่ ปั๊บ แล้วก็ขันน็อต แล้วก็เอาไปใส่กับตู้ rack นะครับ ซีรีส์นี้จะเป็น อาร์ เอ็ม อาร์ เอ็ม ก็คือ อย่อมาจาก rack mount นะครับ ก็จะมีขนาด เป็น หนึ่ง ยู นะครับ หนึ่ง ยู ก็คือใส่เข้าไปในตู้ rack ได้ หนึ่ง หนึ่งตัว หนึ่ง ยู นะครับ แล้วก็ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังฝั่งนี้นะครับ ก็จะมี ด้านหลังนะครับ ก็จะมีช่องเสียบไฟ ดี ซี นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบสายดินนะครับ สามารถหมุนได้นะครับ หมุนหมุนหมุน แล้วก็เอาสายดินมาพันไว้ แล้วก็ ต่อเข้ากับ ดินนะครับ ด้านหลังจะมีรูระบายอากาศนะครับ แบบนี้ อ่า แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้เป็นพัดลมของอุปกรณ์นะครับ ช่องพัดลม แต่ว่า ผม มองเข้าไปแล้วมันไม่มีพัดลมนะครับ ด้านในนะครับ มันไม่มีพัดลมเลยด้านในนะครับ แล้วก็ ช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่า ตอนแรกน่าจะเป็นช่องเสียบไฟ เป็นช่องเสียบสาย สายเหมือนปลั๊กไฟนะครับ ตอนนี้เขาไม่ได้ทำไว้ แต่ว่ามีการ ดีไซน์ไว้เฉยๆนะครับ ก็ มาดูฝั่งนี้กันครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ที่ใส่หูของ ยึดติดกับตู้แหลกนะครับ เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ สวยงามนะครับ มาดูด้านล่างกันนะครับ โอ้ ด้านล่างนี่ ด้านล่าง มาดูครับ ด้านล่างก็จะ มีแผ่นป้ายติดเป็นรายละเอียดบอกไว้นะครับ มีชื่อยี่ห้อ ชื่อรุ่น แล้วก็ หมายเลข แมค address แล้วก็มี serial number นะครับ ตรงนี้ สีขาวสวยเลยนะครับ Mikrotik ก็ ถ้าใคร อยากปรับเปลี่ยนระบบนะครับ เป็นระบบไฟเบอร์ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าจะโอเคนะครับ ผมว่าเพราะว่ามันรองรับ สาย ที่มีคุณภาพวิ่งกันสูงๆเลยนะครับ เป็น สิบ จิกอะครับ เป็นช่อง เอส เอฟ พี บวกนะครับ มีให้มาสองช่องนะครับ นี่ครับ เราก็ซื้อโมดูลมาใส่ แล้วก็ ทั้ง ยี่สิบสี่ พอร์ตเนี่ย เราก็จะ config ให้เป็น ตามระบบที่เราวางออกแบบไว้ แล้วก็มันวิ่ง ยี่สิบสี่ พอร์ตเนี่ย มันวิ่ง เป็น กิกะบิตหมดนะครับ ผมว่า อุปกรณ์ตัวนี้โอเคนะครับ ถือว่าคุณภาพเยี่ยมมากนะครับ แต่ว่ายังไม่ ยังไม่ได้ดูด้านในว่าเป็นยังไงนะครับ ยังไม่ได้เปิด ก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ในการแกะกล่องอุปกรณ์เราเตอร์ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการแกะกล่องอุปกรณ์ Cloud Router Switch นะครับ Mikrotik รุ่น ซี เอ เอส สอง สอง หก สอง สี่ จี สอง เอส บวก อาร์ เอ็ม นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีปัญหาหรือว่าข้อสงสัยยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ คลิปต่อไปจะมาดู เรื่องราวเกี่ยวกับอุปกรณ์ตัวไหน ก็ขอให้ติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม